สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ดูดวงความรักชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หมอจะเปิดไพ่ให้10ใบนะคะ การอ่านพลังงานจะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็ในลักษณะของการแนะนำวันที่เป็นแบบตะวันตกสากลนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านรายละเอียดนะคะว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ก็มีรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ที่ปักหมุดไว้ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ อาจจะแบบกว้างๆไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ บางพลังงานถ้ามันไม่ดีต่อใจเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นหรือเพื่อนๆคนอื่นๆ ผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ สามารถชมคลิปนี้ได้ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ชาวธาตุน้ำสามดาบตกลงมานะ เอาละ เดี๋ยวหมอจะพยายามเอาใหม่ <laughs> จะได้นะดูดวงความรักชาวธาตุน้ำนะ ดาบทำไมลงมานะสามดาบหล่นลงมานะอ่ะมาขอ10ใบ ยืนยันด้วยตัวตนหนักแน่นของตนเองนะ พยายามจะแบบว่า ไม่รู้สึกอะไร อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ มีความรักต่อตนเอง พยายามจะเย็นชาในความรู้สึกหรือกับใครที่เราไปรู้สึกกับคนคนนั้นที่เขาอาจจะ มาพูดคุยกับเรา อยากได้ความรักความสัมพันธ์คนที่ศีลเสมอกันนะคะมีพลังงานของ energy ที่ ค่อยๆเรียนรู้นะคะเรียนรู้กับอารมณ์ของตัวเองที่เราอะ จะไม่ พยายามไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะมีความสุขคุณจะไม่เป็นสิ่งนั้น คุณบอกกับหมอแจนว่าหมอแจนขออภัยนะเขาหยิบผมทิ้งมาแป๊บนึงนะ โอเค เราจะไม่พยายามอะนะเพื่อเอาใจ อีกฝ่ายหนึ่งให้มันแบบ เป็นคนที่รู้ใจเป็นคนที่เอาใจเธอต้องการอะไร ฉันยินดีทำให้ทุกอย่างนะคะเป็นคนรู้ใจเป็นคนเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ ดูแล take care ประหนึ่งแบบ ถ้ามีฉันอยู่ถ้ามีชาวธาตุน้ำอยู่ เธออยากได้อะไรนะคะ หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่า คุณอ่ะ จะควบคุมนะคะจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง Queen of Wands อยู่ตรงนี้ คุณบอกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเองนะแต่มีความรักมีความรู้สึกเข้ามา มีความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกเนี่ยที่คุณอะ ไป ได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งอะนะ แต่หมอว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่า คุณรู้สึกเหมือนเป็นพลังงานที่เหนื่อยสำหรับคุณนะ การเหนื่อยนี่หมายถึงว่า ไม่รู้จะไปยังไงอะจนเราแบบ ชาชินและเย็นจนแบบ ฉันพยายามบังคับตัวเองอะไม่ให้ไป รู้สึกและไม่ให้ไปรู้สึกว่าเฝ้ารอบีบบังคับ มันเหมือนไม่ถูกต้องศีลธรรมวัฒนธรรมประเพณีหรืออะไรบางอย่าง ที่มันยังไปไม่ได้นะคะ คุณต้องเรียนรู้กับสิ่งนี้เยอะมากๆเลยจนคุณนะคะแบกรับความกดดันอารมณ์ของตัวเองเนี่ยจนคุณต้องบังคับตัวเองว่า อย่าไปใจสะออนชอบหรือตกหลุมรักใครง่ายเวลาที่เราไปได้ไปพูดคุยหรือทำความรู้จักกับใครใหม่ๆเนี่ยนะคะพยายามบอกตัวเองว่าให้อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วมีความสุขตอนนี้ฉันดูแลตัวเองได้ดีแล้วมีความสุขใช่ไหมนะ คุณพูดแบบเนี้ยคุณผู้หญิงชาวท่าน้ำคุณพูดแบบเนี้ยนะคะ พอคุณได้เจอใครบางคนที่ร่วมงานหรือพูดคุยติดต่อสื่อสารทางด้านใดก็แล้วแต่นะคะเหมือนว่าบางครั้งอ่ะคนนั้นอ่ะ พยายามจะเข้ามาเพื่อควบคุม เขาเป็นคนที่รอรับ บางสิ่งบางอย่างจากคุณมากกว่า เขาไม่ค่อยได้ให้อ่ะ คนพวกนั้นรู้สึกโชคดีอ่ะนะโชคดีที่มีชาวธาตุน้ำอ่ะ ทีนี้คุณอ่ะก็ได้เรียนรู้สิ่งนี้เรียนรู้ใหม่ว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้อง มันเหมือนคุณเห็นค่าตัวเองอ่ะสำหรับคนที่กลับมาโสดนะคะหมอกำลังมองเห็นสิ่งนั้นว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้อง รู้สึกเหมือนว่าตัวเองอ่ะไม่มีคุณค่าหรือด้อยค่าแล้วพยายามเพื่อให้คนคนนั้นอ่ะมายอมรับฉันหรือฉันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขาถูกใจอ่ะเพื่อให้เขาคอมมิตเมนต์กับฉันอ่ะฉันจะไม่ทำสิ่งนั้น และโดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ถูกต้องตาม จังหวะ สมมติเราเจอคนที่ใช่ในความรู้สึกของเราแต่มันยังไม่ได้ใช่สถานการณ์ที่เราจะลงเอยกับคนนี้เขาอาจจะติดปัญหาศาสนาประเพณีวัฒนธรรมศีลธรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะจาก กฎของสังคมอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ฉันไป อ่อนไหว ไปรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะมันทำไมฉันเจอสิ่งอีกแหละ หรือทำไมฉันกำลังเจอบางสิ่งบางอย่างที่ฉันเหมือนแบบ ใครบางคนอ่ะ ทำตัวเหมือนว่าคอยบงการหรือ control ฉันอยู่อะนะคะ เราอะได้เรียนรู้หรือปรับเปลี่ยนมุมมอง นะ การกระทำของตัวเองอะจากคนคนนี้ที่คุณเข้าไปเจอนะชาวธาตุน้ำ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาตินะ ราศีเมษราศีพฤษภได้ อาจจะเป็นคนละภาษาศาสนาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือสอนศาสนาอะไรแบบนี้ได้ด้วย สามารถเป็นคนที่อยู่ในองค์กร ใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆสูงๆหรือเขาอะ ต้องแบกรับตำแหน่งหน้าที่การงานและเราอะไปรู้สึกเหมือนว่าได้พูดคุยได้ถูกคอได้ถูกชะตา คนทำงานที่ใช้คำพูดอะในการติดต่อสื่อสารอะนะคะเพื่อนๆนะมองเห็นสิ่งนั้นนะ ทีนี้ในความรู้สึกเนี่ยนะ มันเป็นแบบ คุณรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ หมอไม่รู้นะว่าวันนี้หมออ่านพลังงานอะไรแต่มันดูดวงความรักชาวธาตุน้ำหมอเห็นสิ่งเนี้ยคุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปไม่ได้คนคนนั้นไม่สามารถ จะมาเปิดเผยความรู้สึกกับคุณได้คนคนนั้นไม่สามารถมารักคุณได้คนคนนั้นไม่สามารถมอบความรักหรือโทรหาคุณแล้วบอกรักคุณใดๆก็ตามแต่ คุณไปเจอหรือได้ไปใกล้ชิดหรือได้ไปร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นในลักษณะของคุณนั่งอยู่ตรงนี้และเขายืนอยู่ตรงนู้นและผู้คนอื่นอยู่มากมายอะไรแบบนี้นะคะ เราไปรู้สึกถึงเขาคนนี้ เหมือนเราชอบ ในลักษณะคนนี้ทำไมเราถึงไปชอบก็ไม่รู้นะคะ แต่คุณรู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย ไปไม่ได้ ไม่ถูกต้องอ่ะไม่ถูกต้อง สถานการณ์ บุคคลกาลเทศะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะชาวธาตุน้ำเพราะใต้สำรับอ่ะมันเป็นไพ่ของสี่เหรียญอ่ะ นะคะสี่เหรียญคนนั้นไม่สามารถมีความรักได้หนึ่งนะคะสอง นะคะเขาอะนะยังไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างใดๆก็ตามแต่ให้กับเรานะคะ เราก็ต้องพยายามควบคุม เมื่อร่วมงานกันเมื่อเจอหน้ากันหรืออะไรก็แล้วแต่นะควบคุมอารมณ์หรือควบคุมสถานการณ์ไว้เพื่อไม่ให้เราอะ แสดงออกความรู้สึกไปว่าเราชอบเขาเราสนใจเขาเราเคซี่เขาหรืออะไรแล้วแต่คุณต้องทำงานเพื่อควบคุมอารมณ์ของตัวเองหนักมากเลยนะช่วงนี้ชาวธาตุน้ำหมอกำลังเห็นสิ่งนั้น มันเป็นสถานการณ์ที่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีอะไรที่เหลื่อมอยู่อ่ะในสถานการณ์ทางสังคม นะไม่ได้เปิด ให้คุณสองคนรักกันนะแต่คุณไปรู้สึกหรือไปหวั่นไหวหรือได้ไปพูดคุยหรือได้ร่วมงานหรือเจอกับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกเหมือนว่า มันมีความรู้สึกเหมือนอบอุ่นผูกพันหรือไว้วางใจ นะคะคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เนี่ยนะเนี่ยสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณเหมือนแบกความรู้สึกของตัวเองไว้ว่าฉันไปรักคนที่ไม่คู่ควรที่ เขาจะให้ความรักฉันได้หรือฉันน่ะไปรักคนนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ไปหวั่นไหวกับเขาตอนไหนไม่รู้อะไรสักอย่างสักสิ่งนะคะ มันเป็นสิ่งเนี้ย นะคะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำในลองคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าตรงไหมสิ่งที่หมอพูดไปเนี่ยนะคะ บางคนนะคุณนะก็ได้วนกลับมาเจอคนนี้หรือมีการ โทร คุณโทรหาเขาหรือเขาโทรหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อาจจะเกี่ยวข้องกันเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องคอร์สสัมมนาหรือที่จะเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นในรู้สึกเหมือนว่าคนที่เคยหายไปแล้วอะกลับมาร่วมงานหรือกลับมาเจอกันมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเราแบก ความรู้สึกเราไว้อีกแล้ว ในตอนที่ห่างกันไปแยกกันไปคุณรู้สึกว่าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วนะที่อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วเราอะ รู้ จะบอกว่ารู้สถานการณ์ว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้เรารู้อยู่แล้วมันเป็นคำตอบไปอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้พอเราได้กลับมาร่วมงาน ได้วนกลับมาเจอกัน เราต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างมากหมอไม่ได้อยากจะทำนายในลักษณะที่ว่า เราอะไปเจอคนของคนอื่นแล้วเราอะไปชอบคนนี้เขาไม่รู้แต่เราอะพยายามไม่ร่วมงานไม่ทำงานด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้มันมีเหตุให้เรากับเขาต้องกลับมาร่วมงานกัน แต่ถ้าเป็นสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้มันจะเป็นบทเรียนสำหรับนะชาวธาตุน้ำที่คุณจะได้เรียนรู้ว่าเราอะ จะไม่เข้าไปเพื่อดูแล take care ในบางสิ่งบางอย่างกับคนบางคนที่ มันไม่สมควรที่เราจะทำสิ่งนั้นไม่ควรไปอ่อนไหวไม่ควรไปอยู่ใกล้หรือไม่ควรให้เขาอะมาควบคุมสถานการณ์หรืออะไรใดๆต่างๆอะนะคะ เราต้องเข้มแข็งกับความรู้สึก มันเหมือนสิ่งนี้ที่คุณเจอความรักความรู้สึกครั้งนี้นะคะกับคนนี้นะหมอจะไม่ได้ทายนะว่าความรักนี้มันจะไปได้ไม่ได้นะหมอจะทายตามไพ่ว่า เราจะต้องรู้ว่าในสถานการณ์นี้มาเพื่อให้เราอะทำแบบไหนเป็นแบบไหนที่มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเรานะ เพราะอะไรคะสมมุติว่าเราอะไปอ่อนไหวกับใครบางคนที่มีเจ้าของไปอ่อนไหวกับใครบางคนที่เขาไม่สามารถแต่งงานมีแฟนในสถานะที่เขาทำงานอยู่ตรงนั้นอะจุดนั้นอะเขาไม่ได้สามารถเป็นสิ่งนั้นได้เลยแต่เราไปรู้สึกดี โดยที่เราต้องควบคุมอารมณ์ไว้อย่างมากสิ่งนี้มันจะฝึกให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข ถ้าเรายังไม่เจอคนในสถานการณ์ที่จะใช่จริงๆอ่ะเราก็จะทำไมคะเราก็จะหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเราเองว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องลดค่าของฉันเพื่อไปเป็นสองใครเป็นรองใครหรือแอบรักใครบางคนที่ไม่สมควรที่จะไปแอบรักอ่ะนะคะอะไรแบบนี้เนี่ยไพ่กำลังสอนหรือบอกคุณสิ่งนี้นะคะว่า ปิด นะ เป็นสี่เหรียญอะสี่เหรียญมันเป็น energy ของการปิดประตูใจของเราการปิดความรู้สึกของเราหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีเปิด open อะ <laughs> ไม่มีสถานการณ์ที่เริ่มต้นได้เลยเนี่ยไพ่กำลังบอกสิ่งนี้นะคะ โอเคนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ หวังว่านะ ถ้าใครกำลังเจอสถานการณ์นี้ก็แค่ให้รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้มันเข้ามาหาเราเพื่ออะไรเพื่อเป็นคำตอบให้ใครบางคนนะคะ ได้ไขข้อข้องใจว่าเรา ควรรับมือกับสิ่งที่เราเจอยังไงนะคะ หมอแจนเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ในการหาคำแนะนำวิธีการทางออกทางความรักความสัมพันธ์ก็แอดไลน์ ID นะคะ 990 บาท โทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้องโอนแล้วเราจะให้คิวนะคะ แล้วก็ราคา 2,000 บาท เราจะคุยลึกนะคะ ถึงพื้นดวงของคุณความรักความสัมพันธ์คนของคุณเป็นยังไง ตัวคุณเป็นยังไง แล้วก็ดูดวงไปข้างหน้าในอนาคตให้คุณด้วยนะคะ ราคา 2,000 บาท คุณได้โปรโมชั่น 2 ชั่วโมง เฉลี่ยแล้ว 30 นาทีแค่ 499 บาทเองนะเลือกโปรที่เหมาะสมกับคุณแล้วกันเนาะชาวธาตุน้ำเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ